สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปชมความหรูหราและสมรรถนะที่เหนือระดับของ Lexus GS 2026 รถซีดานระดับพรีเมียมที่กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งในปี 2026 นี้ Lexus GS รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและขุมพลังที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกของ Lexus GS 2026 ยังคงความสง่างามตามสไตล์ของแบรนด์ แต่เพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED Matrix พร้อมไฟวิ่งกลางวันดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ดุดัน กระจังหน้า spindle grille ขนาดใหญ่ถูกปรับให้ดูโมเดิร์นและลงตัวกับตัวถังที่มีเส้นสายไหลลื่น ส่วนท้ายของรถตกแต่งด้วยไฟท้ายแบบ full LED ที่เชื่อมต่อกันเต็มความกว้างเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Lexus ภายในห้องโดยสารของ Lexus GS 2026 เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย วัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูง ผสานงานตกแต่งด้วยอลูมิเนียมแอร์ละลายไม้พรีเมียม จอแสดงผลกลางขนาด 14 นิ้วรองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Mark Levinson รุ่นใหม่มอบคุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Lexus GS 2026 มาพร้อมขุมพลัง Hybrid Generation ใหม่ เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดกว่า 300 แรงม้าระบบส่งกำลังแบบ eCVT ทำงานนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงมากขึ้น Lexus ยังมีรุ่น GS 500h ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 3.5 ลิตร V6 Hybrid ที่ให้พลังถึง 400 แรงม้ารองรับการขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างมั่นใจ ระบบการสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลแต่มั่นคง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัวขั้นสูงเพื่อให้การเข้าโค้งและยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ด้านความปลอดภัย Lexus GS 2026 มาพร้อมระบบ Lexus Safety System บวก 3.0 ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนรถในจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือความเงียบภายในห้องโดยสาร Lexus ได้พัฒนาเทคโนโลยี Active Noise Control เพื่อดูดซับเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้การเดินทางใน GS 2026 เป็นไปอย่างราบรื่นและเงียบสงบระดับหรู ตัวรถยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ Eco ไปจนถึงสปอร์ตบวก เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ประหยัดและสมรรถนะสูง โดยรวมแล้ว Lexus GS 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะอันยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถซีดานระดับหรูที่ให้ความรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง ทั้งดีไซน์ที่สะท้อนถึงความทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ถ้าคุณเป็นแฟนของ Lexus หรือกำลังมองหารถซีดานหรูที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน Lexus GS 2026 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า